สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการทุกๆท่านนะครับห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะครับก็เนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับกลับมาพบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันที่9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็ยังคงนำข่าวสารพยากรณ์อากาศดีๆมาสู่แฟนๆรายการได้รับฟังรับชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนนะครับส่งผลให้มีลมทางด้านทิศใต้และก็ตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามานะครับลักษณะแบบนี้ครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวได้นะครับในช่วงเช้านะครับแต่ว่าช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนนะครับและก็เช้าๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมีหมอกเกิดขึ้นได้นะครับในหลายพื้นที่สำหรับในช่วงกลางวันนะครับอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะทางตอนล่างและก็ด้านตะวันตกของภาคนะครับ สำหรับในภาพรวมนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและก็มีฝนเล็กน้อยนะครับส่วนมากทางตอนล่างนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชัยภูมินะครับที่เป็นรอยต่อของจังหวัดนครราชสีมานะครับยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับอุณหภูมิสำหรับยอดภูอยู่ที่ประมาณ 12-16 องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่ทั่วไปของภาคอีสานตอนบนอุณหภูมิสูงสุดคาดการไว้ที่ค่อนข้างสูงนะครับที่ประมาณ 34-36 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 18-22 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับการกระจายตัวของอุณหภูมิบ่ได้แตกต่างกันนะครับส่วนมากอุณหภูมิสูงอยู่ที่ประมาณ 35-36 จะอยู่ทางตอนล่างๆนะครับส่วนทางตอนบนอาจอยู่ที่ประมาณ 34-35 นะครับก็ถือว่าบ่ได้แตกต่างกันหลายบวกลบ2องศาเซลเซียสนะครับสำหรับตลอดสัปดาห์นี้นะครับช่วงปลายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นไปคาดการไว้ว่าอาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับก็ต้องคอยติดตามอัปเดตข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันอีกต่อไปนะครับระยะหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศของมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน